ทุกคนครับก็วันนี้ผมใน Channel Gamer นะครับโอเควันนี้นะผมจะมารีวิวเกมนะครับไม่ได้มาแจกแจกผมจะแจกเกมนี้ด้วยนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปนะโอเค ไม่ได้โปรนะฮะก็ถ้าอยากโปรเดี๋ยวผมจะลองสอนดูนะครับเราจะเลือกตัวอะไรดีผมว่าสิงโตน่าจะ damage แรงเอาสิงโตแล้วกัน ไม่ต้องพูดมากเลยเย็ดไป สองตัวมึงไปไกลๆ เห็นห่างด้วยไหม โอเคครับเรา save กันไว้ก่อน โอเคครับมันจะสนุกเพียงไรเราไปชมกันเลย โอ้ save อีกแล้ว อะไรวะ ไป Google เหรอไป go ไปทางไหนใครรู้บ้างที่ที่สร้างคนดีทุกถิ่นฐานจริงๆเหรอ นี่โอ้โห มีการซื้อเพื่อนด้วยเฮ้ย นี่ อุ้ยใช่ เดี๋ยวเราจะอุ้ยมีเพชรฟรีด้วย เดี๋ยวเธอสต็อกโอ้โห ฟรีไปเนาะ เดี๋ยวเราไปลองชมรับชมวิดีโอกันเลยไปชมอะไร โอ้ย ได้ตั้ง1,400เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเราลองเอาวันแรกกันไหม วันแรกมันเยอะมาก โปรแกรมเกมเมอร์ บิกินเดอร์เห็นด้วยเห็นด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าเราไปโกงด้วยลัคกี้กันดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนโปรด้วยดี นะโอเคถือว่าดีนะเดี๋ยวผม save ทุกรอยเท้าเลยทุกฝีก้าวเลยโอเคครับก่อนอื่นนะครับทุกท่านต้องมีแอป Lucky Patcher นะครับเดี๋ยวผมจะแตกลิงก์ไว้อีกแล้วนะครับก็ ผมก็ได้ลองแตกลิงก์ไว้แล้วนะฮะก็ถือว่าโชคดีอะไรโอเค เข้า Lucky Patcher เลยนะฮะก่อนอื่น นะครับให้เราหาเกมที่เราจะโปรนั่นเองนะครับก็เกมที่ผมจะโปรก็ได้แก่เกม มีไหนวะนี่ฮะ นี่ครับผม นะครับก็กดตามผมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่า Lucky Patcher โปรอย่างไร ไม่ ลองแล้วเราก็กดตามผมนะเปิด เมนูของเพจนะครับแล้วก็กดไปนะครับกดอันที่3นะฮะเนี่ยอันที่3เนี่ยเพื่อจำลองการซื้อในแอปนะครับ กดสร้างแอปนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ ข้ามไปเลย โอเคครับผมได้จะทำการจำลองการซื้อแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะโอ้โห เป็นบึกๆเลยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยลูกโปเกมอนเหรอ โอ้โหจับทีนี่รวยเลยอู้ อะไรอ่ะโอ้โห เดี๋ยว อะไรอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ อะไรวะ ผมงง เดี๋ยวผมไม่รู้อ่ะผมทำอะไรอ่ะ ซัมมอน เจ็ด เหมือนจะเปิดไข่โปเกมอนมั้ง ปืดโอ้โห ตัวอย่างนั้น นี่ เงี้ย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  save กันไว้ก่อนดีกว่าไหม โอเคครับ ไปตาม map เลยนะเดี๋ยวผมจะลองการจำลองซื้อให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นปะเออ เนี่ย เนี่ย มาไงอะ item เฮ้ย มีด้วย เฮ้ย เฮ้ย เป็นตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา ตัวเท่ๆหน่อย เช่นไอหานี่ มีเพื่อนเหรอ มันคือเพื่อนเหรอ ชาเดชาเดมาแฟน โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะ โอเค เราลองเข้าไปสู่ map กันเลยนะ ถือว่าสุดยอดเนี่ย โปรครั้งนี้นะไม่ได้โปรเล่นๆนะ เอาความจริงความจังเลยนะ โอ้โห รวยเป็นล้านเลย โอ้โห 99,800ถือว่าเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปผมอยาก รู้ว่ามันเป็นทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อ ขึ้นบนไป เดี๋ยวมาตรงนี้สักหน่อย ไปข้างล่างใช่ปะ ใช่ไหมที่ไปพบด็อกเตอร์อะไรสักอย่างที่ผมดูในคลิปอะ ไปข้างล่างใช่ไหม แล้วพี่เดินไปไหนวะ ไปทางนี้นะ ไม่ได้ ปีโป้ ไหนเนี่ย มันอยู่ทางไหนวะ อะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ทางไหนวะ ที่ไปพบด็อกเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ เออ มันทางไหนวะ ใครรู้เม้นด้วยนะ เม้นด้วยล่ะ ผมอยากรู้ไปพบด็อกเตอร์ที่ไหนอะ ด็อกเตอร์ตรงไหนวะ พบด็อกเตอร์ โนรินิยิยาม่า แม่ง หาด็อกเตอร์ไม่ได้เลย อ๋อใช่ ก่อนอื่นเราต้องไปสมัครงาน เออ แม่ง อันไหนวะ ใช่ใช่ใช่ก่อนอื่นผมต้องไปสมัครงาน ที่ผมดูในคลิปว่าสอนเล่น ถูกวิธีเนี่ย สมัครงานตรงเนี้ย น่าใช่นะครับ เข้าได้ไหม เข้าได้ด้วย นี่ครับ แล้วก็สมัครงาน โอเค ขอบคุณ save ปึ๊บ เรียบร้อย ก็ไปคุยกับเจ้านายครับ เบียดเบียนความสนใจของเจ้านายที่กำลังคุยกันอยู่ไหมครับ ไปแล้ว โอเค อุ้ย save ไว้ ไปไหน ได้ เออ แม่ง ยังโหดครับ โอ้โห มาไงวะ info ไปเลย โหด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  ช็อตเปี้ยง มันมาเดินเล่นได้กันนะ โอ้ยยังโหด มา มึงมาเลย <gasps> โอ้โห แม่ง ผมพูดอะไรไม่ออกเลยอะ เออ คือยังโหดอะ เดี๋ยว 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 นี่คือ นี่เลย ซื้อไป เปี้ยง อุ้ย เครื่องตรวจจับโปเกมอน ผมเอาด้วย โอ้ บวก 2,000 เม็ด ซัมมอน ไข่โหด เปิดเลย ปึ๊บ แม่ โอ้โห คูณ 7 ด้วย โอ้โห นัตเต้เวติเกิล ใช่เหรอวะ อ่านถูกเปล่า นักกี้เวติเกิล วอลเลเกอร์ วอลเลเกอร์ มาทางนี้เลย วอลเลเกอร์ วอลเลเกอร์ของเรา โอ้โห แค่เวล 1 เองนะผม ของก็ขนาดนี้แล้วอะท่านผู้ชม ทำไงดี ซื้อลูกไหม ซื้อลูกได้ปะ มันมีลูกให้ซื้อเปล่า เออ แม่ นี่ไง ซื้อไปสิ เออ เออ เนี่ย ซื้อไป มีอะไรซื้อหมด ซัมมอน มีแต่สกินเท่ๆทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่สกินนะ ไป ไปหาด็อกเตอร์ เออ แม่ง ด็อกเตอร์อยู่ทางไหนวะ ด็อกเตอร์อยู่ทางไหน ทางบน เอ้ย หลบ เกะกะ เออ ผู้หญิงมันหายไปแล้ว แปลว่ามันต้องไปพบด็อกเตอร์อะไรสักอย่าง ผู้ดูเตอร์ ด็อกเตอร์ นี่ไง ด็อกเตอร์ สวัสดี โอเคครับ ในพาร์ทนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมถ่ายเกิน 8 นาทีมันอาจจะเสียเวลา โอเคครับ ก็ขอเพลงไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย โชคดี